เฉิดเฉลาดรัมเมเยอร์ชะแรมแก้มเป็นเงาถือธงเร่าดูสง่าน่าชื่นชมสาวเชียร์ลีดลีดปลาสายเอวที่ครูวรัยพันธ์ครูบุญก้านครูผุษดีสระอีหมดแล้วเหลือสระอา ครูสมบัติครูงามจัดเอ้ยงามจิตครูสมคิดครูขวัญเรือนใครงามกว่าครูกอฉัตรมริวันครูจินตนาครูพงษ์รัตดาปัทมากุสุมามินตากัญญาสุจิตาครูภัคคออน อ่ะเด็กมีใครบ้างเอ่ยครูครูโอ กำลังมาแล้วนะคะ
ดรัมเมเยอร์นะคะ สีแดงนะคะ นายเจษดาใสสัง นางสาวเจนจิราหว่างตระกูล และนางสาวณัฐกมลชัยวงศ์ค่ะ
อ้าวสีแดงมาสวยเหลือเกินนะคะดรัมเมเยอร์มาจากถือป้ายก่อนนะคะตามด้วยดรัมเมเยอร์และเราอย่าคิดนะคะว่าตรงป้ายของสีนั้นจะเป็นวัดโพนะ ถือธงสีนั้นนางสาวมาริวันบัวหอม
นายพานุวัฒน์เพชรสุนค่ะ
เอาตามด้วยเชียร์ลีดนะคะเชียร์ลีด
เชียร์ลีดเดอร์นะคะ มีนางสาวเจนจิราหว่างตระกูล นางสาวชุติมนโพเงิน นายพานุพงศ์สุริวงศ์ นางสาวสิริกรอุ่นทรัพย์ นายจักรพันธ์นาคแก้ว นางสาวนรัฐพรทนทาน นายเกียรติศักดิ์ผ่องศรี นางสาวปิ่นมณีอินทศรี และนายณัฐพงศ์พุทธทองค่ะ
อ่าแล้วก็ตามด้วย กองเชียร์กองเชียร์ครูโอกองเชียร์ อันนี้ประธานสีนะคะนายพานุวัฒน์เพชรสุดที่ น้ำเงินมีรองทศพลที่ปรึกษาสีฝ่ายครูมีครูวรพรคอยดูให้ครูพิยดาครูยุพาพรเป็นแรงใจครูสมจิตก็ใช่อีกครูวรภาครูอัมพรครูจิ๋วครูวันธนีครูอารีมันธนพรครูคณิษฐาครูสายหยุดดวงพรดวงรัตน์ครูอารยาครูกฤษณาครูยุพินครูทองขาวโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะอ่านได้แค่นี้ก็บุญแล้วค่ะ
ค่ะ ผู้ถือป้ายสีน้ำเงินนะคะ นายภัควัฒน์อุดมร่องใจ และนางสาวกชพรธรรมโชติค่ะ
หกสี่หกเจ็ดหกแปดเป็นแกนนะคะแล้วก็ดูด้วยโอ้โหอลังการงานสร้างจริงๆนะคะ ชมพู่ที่เดินพรมแดงก็ชมพู่เหอะนะคะมาเจอ มาเจอสีของสีน้ำเงินเข้าไปอุ้ยอายมากเลย อลังการงานสร้างไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะอันนี้ไม่บรรจุไม่บัน ไม่บอกเพศ
เป็นเจมส์และปูเป้ค่ะ หกทับเจ็ดค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ชุด
อันนี้จะเน้นไทยๆนะคะดูแล้วนะคะ
ค่ะเชียร์ลีดเดอร์นะคะ จะมีธาราทิพย์มหาสมุทรชนาภาเอี่ยมโหมด ปุญญดา บุญญภาจันทรมณี นภัสสรพันส้ม อิสริยาพรอินทโชติสุนิตาต่ออิน ภัทรรัตน์ทองเงิน สุภรดาเปลี่ยนสิริ วุฒิชัยนาคงาม สิโรธรเอี่ยมสุวรรณและ
ณัฐพลเขาจับจองไม่เป็นรองสีใดทุกปีมาครูสิริพรครูพิษนิตครูณัฐิมาครูเอมออนครูสมพรคนึงสุขครู Punyisa อีกครูหน่อยครูสกุลทิพย์ครูชลิดาครูวริษฐารัชดาพรสกาวเดือนโอ้ยมีอีกเยอะแยะเลยนะคะมีใครถือป้ายคะครูโอ
ถือป้ายนะคะนางสาวกัญญาลักษณ์ชัยโยค่ะธงศรีนางสาวนีรยาทัดทองนะคะดัมมิเยอร์นายสิชนชัยแก้วเปลี่ยนนางสาวธนพรสอนมีและนางสาว
โอ้โห
ภัทรานิต มุตไทยสงฆ์ค่ะ
ตายแล้วสวยจริงๆอลังการงานสร้าง มาเขียวเออไม่ไม่ใช่สีเหลือง แต่งหน้าเขียวไปนิดนึงนะคะ นึกว่าอยู่สีเขียว โอ้โหนั่นเป็นเป็นหงหงนะคะ ระวังนายรองอภิชาติที่ปรึกษาเขียวปีนี้ครูอุศนีครูพงเทพครูปุณครูอรไทยบุญยิ่งทั้งครูสิทธิ์ครูพิธพรเข้างามจริงทั้งแม่หญิงอมรรัตน์พูนเพนครูสุภาครูสุริเพนครูหน่อยครูสุพรรณีครูเสรีครูเฉลาครูปรารถนาครูบุษการครูทรัพย์ครูสุการดาลงสระอาทั้งนั้นแม่สีนี้โอ้ โอ้โหสวยจริงๆนะคะนกยูงลำแพนแต่ไม่ทราบ
ค่ะผู้ถือป้ายสีเขียวนะคะ ครูแอดผู้หญิงและผู้ชายคะเนี่ย
อ่าอันนี้ไม่ระบุเพศนะคะ
ไม่ระบุเพศนะคะ
ครูรองอภิชาติบอกว่าจะส่งมิสทิฟฟานี่เลยนะคะ อ่าที่เป็นนกยูงลำแพนโอ้ อันนี้อันนี้ดัมเมเยอร์ดัมเมเยอร์ค่ะสวยทีเดียวสีเขียว แล้วก็การแสดง
ค่ะ เชียร์ลีดนะคะ มีเยอะเลยนะคะสุพิชชาณัฐวลัยอินนิชาจิราพรพิจิตราวนิชยาพิมพิดาพัฒน์ ณัฐสุภาสุภาพร บุญพิทักษ์และสศิพิมพ์ค่ะ ตามด้วยธงสีเขียวนะคะ ป้ายรณรงค์รักสนุกแบบตายไวหรือรักปลอดภัยแบบใส่ถุงยางนะคะ
ร่าเริงแจ่มใสตั้งใจศึกษามุ่งเน้นพัฒนารักษาคุณธรรมโอ้อันนี้นะคะ
แกนนำสีของสีเขียวนะคะหกทับสองและหกทับห้าค่ะ
มั่ว
ประธาน
มั่วเข็มมั่วเพศติดเอดถึงตายร่วมกันแก้ไขร่วมใจป้องกัน
แอลกอฮอล์มีพิษลองแล้วชีวิตดับ
และเป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะของนักเรียน ดังนั้นวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายให้กับนักเรียนหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติด สอง เพื่อส่งเสริมความสามัคคีในหมู่คณะ รู้หน้าที่และรู้จักทำงานเป็นทีม สาม เพื่อให้นักเรียนมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัยและการเชียร์กีฬา
การกีฬานั้นเป็นสิ่งมีความสำคัญ ต่อนักเรียนมาก กีฬา นอกจากจะแข่งแล้วรู้ผล แพ้ชนะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ฝึกให้นักเรียน ฝึกให้นักกีฬา มีความอดทน มีความสามัคคี รู้จักแพ้ รู้จักชนะ นี่คือจุดประสงค์หลักใหญ่ ในการแข่งขันกีฬาภายในในปีนี้